พิถีพิถันของคนป่าทำได้เท่านี้แหละความระเมียดระไมไม่มีเออ ชาวเน็ตไทยฟาดแรง ผู้นำคนใหม่ของประเทศข้างบ้าน ใส่ชุดไทยเต็มยศทั้งครอบครัวแต่งานนี้ไม่ได้รีดนะคะโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะก็ได้โพสต์ไว้ในกลุ่ม Amazing World Culture Club นะคะกลุ่มนี้เป็นตัวตึงมากในการบอกกับข้างบ้านเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะคะคุณผู้ชม ใครอยากเข้าไป ก็เข้าไปร่วมกลุ่มได้นะคะอืม คือเขาโพสต์ไว้ว่าเตารีดหมดทุกห้างเลยค่ะเลยไม่ได้รีดงานหยาบไปนิดงานระดับชาตินั่นเนี่ยแกะถุงปุ๊บใส่ปั๊บป้ายราคาแกะหรือยังครับนั่นเออนี่นะคะอันนี้ก็คือแคปชั่นของโพสต์นี้นะ และก็จะมีรูปนายกรัฐมนตรีใหม่ถอดด้ามนะ สืบสายเลือดสืบสันติวงศ์มาจากพระบิดาอืม ประเทศข้างบ้านเราการเมืองประชาธิปไตยแปลกประหลาดเลือกนายกแล้วก็สืบทอดทายาท ฉันละงงพ่อเป็นนายกยกตำแหน่งให้ลูกลูกได้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมประชาธิปไตยโลกที่สามหรือแบบนี้อืม ยังก็งงถ้าเป็นเออสถาบันเนี่ยเข้าใจได้นะสืบได้สันติวงศ์ไปอย่างเงี้ยนะเป็นอ่ามกุฎราชกุมารแล้วก็สืบบัลลังก์ต่อไปเงี้ยมันมีเป็นธรรมนบประเพณีประเทศโลกที่หนึ่งอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็ยังให้ลูกชายเจ้าฟ้าชายชาวเนี่ยนะรับตำแหน่งเป็นพระราชาต่อจากพระแม่พระมารดาของเขานะเสด็จสมเด็จพระราชินีควีนอลิซาเบธเนี่ยสวรรคตไปแล้วก็เออตำแหน่งผู้ประมุขของประเทศเนี่ยก็จะต้องตกเป็นของเจ้าชายชาวอันเนี้ยเข้าใจได้เพราะมันเป็นระบอบกษัตริย์นะแต่ระบอบประชาธิปไตยที่ใช้ระบบเลือกตั้ง พ่อได้รับเลือกตั้งมาปุ๊บยังไม่ทันได้นั่งเก้าอี้เลยจะเอาเก้าอี้เนี่ยไปประเคนให้กับลูกชายถ่ายทอดอำนาจให้กับลูกชายอันนี้คือประชาธิปไตยที่ข้างบ้านเราภูมิใจก็เรียกประชาธิปไตยฉบับคนป่ากันแล้วกันอ่ะแซะกันนิดหน่อยพอได้เป็นพิธีเป็นกระสายนะ แซะพระข้างบ้านไปโทษฐานที่มันชอบมาเคลม สมบัติเรานะคะ ก็ งานนี้นะชาวเน็ตไทยก็ฟาดเลยนะใส่ชุดไทยเต็มยศนะคะแต่โทษทีนะผ้าธงผ้าถุงผ้านุ่งนะไม่รีดเลยค่ะทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่เลยค่ะยัดมายังไงพับมายังไงกี่ทบก็ใส่มันอย่างนั้นแหละค่ะนะ คือไร้รากไร้ยางนะ คนเรานะถ้าเป็นศิลปวัฒนธรรมประจำชาติของตัวเองเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่เราจะต้องใส่ออกงานละพิธีเนี่ยนะ ไม่ต้องไปดูอื่นไกลไม่ต้องพูดถึงอ่าราชวงศ์ของไทยนะที่ว่าใส่แล้วออกมาสวยเนียบเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงคนละชั้นไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแค่อ่าภริยาของนายกรัฐมนตรี ทุกๆคนนะคะหรือว่าประเทศไทยก็เคยมีนายกหญิงเหมือนกันอืมเมื่อเขาใส่ชุดไทยเขาไม่ได้ใส่เขาใส่ชุดแบบเนี้ยนะเขาไม่ได้ใส่แบบ ยังไงอะผ้าดาดๆราคาถูกชุดละสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบหรือว่า คือชุดเช่าที่ชมวัดอรุณชุดละสองร้อยน่ะคือยังสวยปิ๊งพริ้งเพลาเลิศแมนแตนกว่านี้นะคะอันนี้ชุดของผู้นำระดับประเทศใส่ นะคะถุงก็คงจะเป็นถุงแบบมาจากพาหุรัตผ้าถุงมาจากพาหุรัตนะคะมายังไงพับมาพับใส่ถุงมาสามทบฉันก็ใส่สามทบอ่ะแปะรูปให้ดูเนี่ยเห็นไหมรอยพับยังมีอยู่เลยนะส่วนผู้เป็นพ่อเหรอคะท่านนายกรัฐมนตรีใหม่ถอดด้ามเนี่ยใส่ผ้าถุงอืม โจงกระเบนก็ยังพอเข้าใจเลียนแบบประเทศไทยหรือจะยังไงก็ไม่เข้าใจหรือว่าเขาจะ ใส่ราชปะแตนแล้วก็ใส่ใส่ ใส่เสื้อราชปะแตนแล้วก็ใส่ผ้าถุง อันนี้หรอฮะ จะได้ไม่เหมือนคนไทยเหมือนแบบว่าเอาสบายไปทำอ่าเจ็ดสีเจ็ดแฉไอเจ็ดชั้นอย่างนั้นน่ะจะได้ไม่เหมือนเหรอ จะคิดเครื่องแต่งกายประจำชาติออกมาใหม่หรือไงพวกเธออะ ดูสิแต่ลูกชาย ก็ใส่เสื้อราชปะแตนนุ่งโจงกระเบนนะอ่ะลูกชายใส่ถูกนะจ๊ะส่วนลูกสาวสองคนล่ะผ้าถุงนี่ยับยุยี่เลยค่ะมายังไงก็มาอย่างนั้นนะเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกไม่ได้มี มันไม่ได้ใช่ของตัวเองไงถ้าของตัวเองมางานพิธีใหญ่ผู้นำประเทศระดับจะใส่มันต้องต้องมีพร้อมเตรียมพร้อมไว้ในตู้พร้อมใส่ไม่ใช่เอามาแกะถุงกันตรงนั้นแล้วก็ใส่นุ่งทรงกันตรงนั้นเลยแล้วก็ทิ้งความ หยาบๆอันเนี้ยไว้ให้ประจานตัวเองไงว่าหยิบจับอะไรฉวยอะไรมาได้ก็ใส่เถอะขอให้กูได้ใส่ขอให้กูได้เคมโดยไม่ศึกษาไม่ดูว่าเออเหมาะสมหรือไม่ฉันเป็นคนระดับผู้นำนะถ้าฉันจะใส่ชุดแบบเนี้ยฉันควรจะใส่ผ้าไหมอ่าแพรวาผ้าไหมดิ้นทองยกแปดชั้นห้าชั้นกระตุกสี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะใช้ความละเอียดของได้สี่ร้อยห้าร้อยเส้นอะไรเงี้ยไหมห้าร้อยพันเส้นเงี้ยก็ว่ากันไป ไม่ใช่ไปเอาผ้าจากตลาด นัทเอออย่างเงี้ย ชุดเช่าวัดอรุณสองร้อยยังดูดีมีราคากว่าเยอะอ้าวอันนี้คุณป้าวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองคุณป้ามาเยอะแล้วไปฟังมุมมองหรือว่าคอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิกในกลุ่มมั่งว่าเขาคิดเป็นอย่างไร คอมเมนต์แรกถามเลย อ่า วุ้นมาแดดเธอนุ่งผ้าถุงทำไมวะเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนุ่งทำไมอืม คนน้อยบอกว่าไอ้นี่มันบอกพ่อมันบอกเหรอว่านี่ชุดไทยเออคนนี้บอกงานหยาบมากแม่ดูผ้าถุงคุณพ่อกับคุณแม่สิลายเดียวกันลายเหมือนผ้าไหมสุรินทร์เราเลยสร้อยคอตัวพ่อกับเข็มขัดตัวพ่อของผู้หญิงหมดเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆเนี่ยแสดงว่า ใส่อะไรไม่เข้ากันเนี่ยเห็นไหมพ่อกับแม่ใส่ผ้าถุงผืนเดียวกันนะอืมเขาเรียกอะไรอ่ะ ทอมาไอ้นี่เดียวกันทบเดียวกันน่ะอืมผ้าทบเดียวกันก็มาแบ่งกันใส่ผัวเมียส่วนสร้อยเคอเซยก็เอาของตัวนางมาใส่ให้ตัวพระเออเอาว่ากันไปคนนี้ก็ถามว่าผู้ชายใส่ผ้าถุงคืออะไรเออไม่รู้เหมือนกันจะได้ไม่เหมือนคนไทยเดี๋ยวถ้าแต่งแล้วเดี๋ยวเหมือนคนไทยเดี๋ยวคนไทยก็ว่าเคลมอีกอืม คนนี้บอกว่าอยากเป็นไทยจัดอืมคนนี้บอกจริงๆนะไม่ใช่แค่ภาพนี้หลายๆภาพเลยที่เห็นเหมือนไม่มีเตารีดงานหยาบเวอร์เออมันรีดไม่ทันไงคือแกะถุงก็ใส่เลยก็คือพวกไม่มีรากไงไม่รู้ว่าเขาใส่กันยังไงด้วยซ้ำไป อืม คนนี้บอกว่าคนเนี้ยคือผู้อยู่เบื้องหลัง ไอ โอ เขมรเคมไทยเออคนนี้บอกอย่างหนาหลอกตัวเองได้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะซื่อตรงกับคนอื่นรากเหง้าเดิมไม่ยอมรับแต่เลียนแบบชุดชาติอื่นอย่างไม่อายผู้นำประเทศนะเนี่ยเห็นไหมแต่ละเม้นต์เนี่ยคือฟาดทั้งฟาดทั้งหวดแบบจุกมากแม่ถ้าเป็นคนมีสามัญสำนึกมียางหน่อยเขาก็จะอายนะคะก็จะพาประเทศชาติ ไปลงคลองแม้กระทั่งเสื้อผ้าวัฒนธรรมของตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนของตัวอันไหนของคนอื่นนะจับมาใส่มั่วๆใครก็ให้ใส่อะไรก็ใส่อืมคนนี้บอกว่าโอ้ยเป็นประเทศที่ไร้สมองไร้ความพิถีพิถันไร้ความระเมียดระไมก็ได้งานออกก็ได้งานออกมาแบบนี้แหละครับอืม คนนี้บอกว่าบุญมาเน็ตนั่งโต๊ะทำตัวเหมือนกษัตริย์เลยกากแดกหัวซะเนาะเออคนนี้บอกว่าควรจะถ่ายทำวิดีโอด้วยการทอผ้าที่ใส่มาให้ดูด้วยหรือควรให้แม่บ้านรีดผ้าให้เรียบร้อยก่อนที่จะสวมใส่อ่ะคนนี้บาทั้งภาษา อังกฤษภาษา ลาวภาษาเขมรและก็ภาษาไทยคนนี้นะ อ่ามาแบบว่าสี่เวอร์ชั่นเลยนะจ๊ะขาดเวียดนามนะคุณขาวันหลังเอาเวียดนามมาด้วยนะอืมคนนี้บอกว่าความพิถีพิถันของคนป่าทำได้เท่านี้แหละความระเมียดระไมไม่มีเออ คนนี้ก็บอกว่าทำไมไม่ใส่ชุดประจำชาติของตัวเองอายเหรอเออ คนนี้บอกแกะออกจากห่อก็ใส่เลยรีบจัดอืม คนนี้บอกว่าอ่า เขาก็ไม่รู้ว่าถ้าจะเป็นเจ้านายระดับสูงเครื่องประดับเป็นของแท้ทั้งหมดแม้กระทั่งสบายยังปักดิ้นเงินทองแท้เลยอัญมณีที่ใช้ใช้ตกแต่งชุดก็ของจริงทั้งหมดนี่อะไรเป็นถึงผู้นำประเทศมาสั่งชุดตามตลาดไทยไปใส่เพื่อบอกความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศตัวเอง ทำได้ยังไงทำแบบนี้แสดงว่ายอมรับการเป็นเมืองขึ้นไม่มีวันเลิกลาใช่ไหมเขามีแต่เมื่อรับเอกราชก็จะรีบกลับไปฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองนี่อะไรเสวัฒนธรรมเมืองขึ้นเพื่อให้เป็น ของตัวเองมีแต่เขาอยากลืมเสียดายนะอืมชวลิตอุตส่าห์แบ่งทุนให้ทุนหนึ่งไปเรียนถึงเมกาหลักการปกครองง่ายๆยังคิดไม่ได้แล้วจะนำประเทศ ไปให้เจริญได้ไงอืมเม้นนี้ฟาดจุกมากค่ะ